สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่channel LekHong นะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับในช่วงของเพื่อนแหลกนะครับ วันนี้เพื่อนเรามาแล้ว เพื่อนตีนะครับผม
ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาถามเขาดีกว่าว่าเขาชอบกินเมนูอะไรมากที่สุด วันนี้ที่สั่งมามีอะไรบ้างครับตี
ก็จะมีนี่ครับ ยำหมูกรอบน้ำข้นข้าวต้มปลาปูม้าผัดผงกะหรี่หอยแครงลวกครับ
ไอ้พวกนี้คือบางทีแบบเรือประมงเขาออกไปอย่างเงี้ยครับ เป็นเพื่อนๆกันใช่ป่ะเขาไปตกปลาได้อะเราได้หอยมานิดๆหน่อยๆเขาแบบเฮ้ยเกมเอาไปกินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้ขายหรอกแต่ถามว่าเด็ดไหมก็พอตัวนะครับเดี๋ยวกินกันเลยดีกว่า วันนี้จริงๆตีมาโชคดีมากเลย พิเศษมาก จะมีเมนู ซูชิซูชิซูชิมาใหม่ แล้วก็ปลาดิบวันนี้ ในช่วงเทศกาลโควิดอาจจะดูเหงาๆไว้หน่อยนึง แต่มันก็ใกล้3 ทุ่มแล้วมันใกล้หมดเวลา deadline แล้ว
โอเค ใกล้หมดเวลาแล้ว
เรากลัวลูกค้านั่งยาวแล้วมีปัญหานะครับผมกินกันเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลาซาซิมิ
อ่า
นี่อันนี้นะครับเป็นชุดเล็กของทางร้าน แล้วช่วงนี้คือแถมหม้อไฟให้แต่นี่ผมเป็นคนชอบกินอาหารทะเลนะถือก็บอกแล้วนะครับ เพื่อนแหลกแปลว่าแดกกันแบบไม่ต้องเกรงใจได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ปกติเพื่อนมาร้านเนี่ยอย่างน้องตีเนี่ยคือเรียกมาชิม กับเมนูใหม่ๆ
อันนี้คือปลา
น่าเดี๋ยวนะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
เสือกเฮ้ย
ให้ทายก่อนคุณจะซื้อผมเท่าไหร่
ถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับตามห้างที่เคยไปกินอ่ะมันก็ตกประมาณ50 บาท
Hello, it's me.
นี่มีทั้งหมดกี่คำเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9คำ
ถ้าของลูกค้าจะ7 คำ
อ๋อ ก็อยู่ประมาณ350 บาท
แล้วของเราขายเท่าไหร่ใช่ไหม
อ่า
ราคาปกติอยู่ที่250 บาท
โอ้
แต่สำหรับลูกค้าที่สั่งตอนนี้นะครับ ในช่วงเดือนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นแล้วก็เปิดตัวของเมนูนี้นะ ราคาแค่150 บาทเองเว้ยตี
เว้ย
เดี๋ยวคุณจะหาว่าผมคุยคุณลองแดกเลยอะตอนที่ตีมาเนี่ยจะเหลือปลาอยู่ไม่กี่ชนิด จะมีช่อนทะเลเก๋าเพิง ส่วนอันเนี้ยหนังอันเนี้ยจะเป็นสีขนกบ
มาทำซูชิเนี่ย work ไหม
เสือก
เฮ้ยลูกค้าชอบนะ เวลาคุณจิ้มเนี่ยด้วยข้าวที่เราใช้ข้าวเกรดดี แต่แน่นอนถ้าคุณจิ้มแล้วเอาข้าวลงเนี่ย
ใช่
คุณต้องหักเอาปลาลง
วาซาบินิดนึงก็ปึ๊บ ดีเพราะอย่างแรก
ไม่ดี นึกว่ามึงจะโป๊ะบ้า
เอ้ยเรายังไม่โบ๊ะบะ
อ๋อ
อย่างแรกเลยถ้าทุกคนนะครับเคยกินซูชิคำละ5 บาท10 บาทตามตลาดนัด คุณจะเจอข้าวที่แบบเหมือนข้าวเหนียวซึ่งให้พูดตามตรงนะผมอ่ะเคยกินทั้งอามาคุโร่ bluefin อะไรพวกเนี้ยคำหนึ่ง300-400เคยมาแล้ว
บูฟินนี่อะไรวะ
bluefin ในที่นี้ก็คือทูน่า
โอ้โหปูให้ขนาดนี้แล้ว
ไอ้ควายโอ้ย bluefin เลยเหรอ
แล้วเวลาเขากินอ่ะเขาจะใช้ตะเกียบคีบอย่างนี้แล้วพอบีบปุ๊บ
ซึ่ง ข้าวมันแตก
ข้าวแตกแต่จริงๆอะเวลาเขาจับมันแค่นี้
ใช้3 นิ้ว
ใช่อันนี้โดยส่วนตัวผมป้ายอย่างนี้ แล้วผมก็กินท่านี้
อ๋อ อย่างที่สองเนื้อปลาละลายแค่เอาลิ้นดุนๆก็แตกแล้ว
ไหนลองเอาลิ้นออกมาดุนๆเลยครับ
โอ้ยไม่ดีไม่ดี
เมื่อวานเสิร์ฟไปเกือบ20 ชุด
โอ้
มาร้านข้าวต้มไปกินข้าวต้มซะหน่อยเหรอเป็นพะแนงแกงแล้วเนี่ย
หมาไม่แดกอ่ะ เออห่วยแตกบนลงมาเฮีย
เราอยากจะทำข้าวต้มที่เฮ้ยน้ำซุปโอเคใช้ปลาสดแต่ไม่ใช่ปลาแพงเก็ตความหมายไหม
อ๋อ
ปลาพวกนี้มันจะได้มีมูลค่ามากขึ้นด้วย
เป็นการสร้างมูลค่าทางการตลาด
ใช่ใช่
นี่นะครับหมูกรอบครับตั้งมาประมาณ10 กว่านาทีครับ นี่ อยากมีไม้ไปต่อปาก ยังกรอบอยู่
มันแตกเปล่า เดี๋ยวตอนนี้ร้านมันเก็บหมดแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบกินแล้วแล้วมันเกินช่วงเวลาเพราะช่วงนี้มันโควิดเราไม่สามารถกินเกินช่วง3 ทุ่มได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บร้านกันแล้ว
โอเคครับ โอเค
แล้วเดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวห่อกินกลับบ้าน
โอเคเดี๋ยวโป๊กันแล้วกัน
หมดเวลาจริงๆวันนี้ยังไงก็ฝากช่อง LekHong นะครับผม Channel แล้วก็ช่วงนี้เลยเพื่อนแหลกนะครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวเราทำคลิปผมมีเพื่อนคนไหนมาอีกเดี๋ยวเราชวนมาถ่ายอีกยังไงวันนี้ขอบคุณตีมากนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ